สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ทำการแก้ไขรถน้ำท่วมนะครับคันนี้ Yamaha Mate นะครับรถ สอง จังหวะ เราดูระดับน้ำนะครับ นี่เลยนี่ระดับถึง ถึงกับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ถึงบริเวณตรงนี้นะครับ แต่ว่ารู้ น่าจะไม่เข้าในถังนะครับ เพราะว่าระดับน้ำอยู่แค่ประมาณตรงนี้นะครับ น่าจะไม่เข้าถัง แต่ก็ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องถ่ายน้ำมันออกมานะครับ ดูซิว่ามีน้ำปนมาหรือเปล่า ถ้ามีน้ำปนออกมาต้องได้ล้างถังด้วยนะครับ ของรถสองจังหวะเนี่ย มันจะไม่เหมือนสี่จังหวะนะครับ ถ้าสี่จังหวะเนี่ย เราสามารถไล่น้ำนะครับถอดหัวเทียนแล้วก็ไล่น้ำ ออกมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรถสองจังหวะเนี่ย เราจะไล่น้ำ สตาร์ทแล้วก็ไล่น้ำเนี่ย บางทีมันออกไม่หมดนะครับ ถ้าจะให้มันรวดเร็วแล้วก็ง่ายเนี่ย เราต้องถอดเสื้อสูบออกมา ถอดเสื้อสูบออกมานะครับ แล้วก็ เอาลมเป่านะครับ ห้องเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เอาลมเป่าในห้องเพลาข้อเหวี่ยง ไล่น้ำออกให้หมดนะครับ แล้วก็หล่อลื่นด้วยน้ำมันสองทีนะครับ ถ้าเราไม่ถอดเสื้อสูบออกมา เราสตาร์ทเท้าแล้วก็แล้วก็ไล่ออกเนี่ยบางทีมันยังมีน้ำขังอยู่ข้างในนะครับ รถสองจังหวะเนี่ยมันจะแก้ยากกว่ารถ สี่จังหวะ รถสี่จังหวะมันจะแก้ง่ายกว่านะครับ ถ้าน้ำเข้าในห้อง ห้องเกียร์ก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหลักๆแล้ว เวลาน้ำท่วมเนี่ยน้ำมันจะแทรกเข้าไปในห้องห้องห้องเกียร์อยู่แล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีๆเลยช่วงแรกเนี่ยต้องเปลี่ยนสักสองสามรอบแรกๆนะครับ แล้วก็ ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเนี่ยก็คือปกติแล้วนะครับ ช่วงแรกเนี่ยต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีๆหน่อย ของของคันนี้ท่วมมาเยอะนะครับท่วมเยอะ ทิ้งไว้ เป็นอาทิตย์นะครับ เพิ่งจะเอามาซ่อมนะครับ ถ้าเกิดว่ารถเราน้ำท่วมเนี่ยอย่าอย่าปล่อยทิ้งไว้นาน ถ้าทิ้งไว้นานเนี่ย ผนังผนังเสื้อสูบมันจะเป็นสนิมพอเป็นสนิมแล้ว มันก็จะทำให้รถมีปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำท่วมปุ๊บแล้วเราเอามาแก้ไขเลยเนี่ย มันก็จะไม่ต้องผนังเสื้อสูบเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ยังไม่เป็นสนิมนะครับ ก็ น้ำท่วมเนี่ยให้ให้เรา รีบมานะครับรีบมาให้ร้านแก้ไขได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่น้ำดูนะครับ นี่ น้ำเต็ม น้ำเต็มของเครื่องนี้น้ำเนี่ยมันน่าจะเข้าไปในห้องเพลาข้อเหวี่ยงแล้วนะครับ เข้าไปในห้องเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ย เวลาที่เราสตาร์ทไล่เนี่ยมันจะออกไม่หมดนะครับ มันก็ยังค้างอยู่ข้างใน เราต้องถอดเสื้อสูบออกมา อ่าแล้วเราก็ลมเป่าทำความสะอาดภายในนะครับดูสิครับน้ำเต็มเลย นะครับ เนี่ยคาบูต้องล้างแน่นอนนะครับ ของคันนี้ รถจมน้ำรถจมน้ำมาเนี่ยกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราระบายน้ำออกออกไปนะครับระบายน้ำออกไปแล้วมันสตาร์ทติดก็จะล้างก็ได้ไม่ล้างก็ได้แต่ถ้าจะให้ดีคือล้างคาบูใหม่ก็ดีนะครับล้างคาบูใหม่ไปเลย น้ำน่าจะไม่เข้าถังนะครับเพราะว่าระดับน้ำน่าจะถึงแค่ประมาณนี้น่าจะยังไม่เข้าในฝา นี่ครับมาดูใกล้ๆเลย นี่เวลาที่ รถจมน้ำมาเนี่ยน้ำมันจะเข้าเครื่องนะครับ เข้าไปในท่อนะครับ เอาน้ำออกจากในท่อออกให้หมดนะครับ น้ำในท่อแล้วก็น้ำที่อยู่ในห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราถอดลูกสูบไปไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับ นี่กิ๊บล็อก นะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นห้องจานไฟนะครับจานไฟล้อแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวเราต้อง แกะเอาชุดนี้ออกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะระบายน้ำที่ขังอยู่ตรงนี้ออกให้หมดนะครับ ถ้าเราไม่แกะเนี่ยบางทีมันจะมีน้ำขังอยู่ข้างในจะทำให้ล้อแม่เหล็กเราเป็นสนิมได้นะครับเอาตรงนี้ออกด้วย กรณีน้ำท่วมเนี่ยมันจะ มาขังอยู่ในนี้นะครับเราต้องระบายออก ถ้าไม่ระบายเนี่ยเดี๋ยวล้อแม่เหล็กเป็นสนิมนะครับ น้ำเต็ม นี่ น้ำเต็มเลยอันนี้ออกน้ำออกหมดแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ระบายเนี่ยเดี๋ยว ถ้าไม่ระบายออกเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นสนิมนะครับมันจะเป็นสนิม เดี๋ยวเราก็จะเป่าให้สะอาดแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ อันนี้แหวนลูกสูบต้องได้ทำความสะอาดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็คาบู คาบูนี้ต้องได้ล้างนะครับแล้วก็ เอาน้ำที่อยู่ในห้องเครื่องออกให้หมดนะครับ น้ำที่อยู่ตรงเนี้ยต้องเราต้องเป่าออกให้หมด ถ้ามันมีน้ำลงเรืออยู่เนี่ยมันจะทำให้รถเราสตาร์ทยากสตาร์ทไม่ติดนะครับ น้ำในท่อต้องออกให้หมดนะครับนี่น้ำในท่อ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะประกอบเข้าไปเลย